มาแล้วก็หูฟังสุดฮอต ราคาสุดคุ้มจากแบรนด์หัวเว่ยมาพวกมึง นั่นคือ HUAWEI FreeBuds SE สอง เป็นหูฟังที่อึดจัดเมื่อใช้งานร่วมกับเคสชาร์จได้สูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมง สวมใส่สบายจริงเมื่อมาพร้อมน้ำหนักเพียงแค่ สามจุดแปด กรัมต่อข้าง นี่แหละคือเสน่ห์ของ HUAWEI FreeBuds SE สอง โอ้มึงเหี้ยของจริงสวยเลยนะเว้ย โดยเฉพาะผิวของเคสแบบเนี้ยโอ้โหสวยสัสไอ้เจ้าน้องหูฟังตัวเนี้ยเขาให้แบตมาโคตรจะอึดที่สามารถใช้งานต่อเนื่องได้เลย เก้า ชั่วโมงและ สี่สิบ ชั่วโมงแบบรวมเคสชาร์จคือใช้ไปวันหนึ่งเต็มๆแบตน้องแม่งก็ยังไม่หมดแต่มึงหรือถ้าเกิดแบตหมดแล้วใครต้องการจะใช้ทันทีเนี่ยก็สามารถชาร์จหูฟังตัวนี้เข้ากับเคสชาร์จเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นก็สามารถใช้งานได้ต่อเลยถึง สาม ชั่วโมง โอ้โห จะชาร์จอะไรเร็วขนาดนั้นวะ ตัวหูฟังจะมาแบบทรง earbud พิมพ์นิยม ที่แต่ละข้างมีน้ำหนักเพียงแค่ สามจุดแปด กรัมเพียงเท่านั้นทำให้สามารถใส่ได้กระชับสบายไม่หลุดไม่ลื่น มาพร้อมการให้เสียงที่เรียกได้ว่าหูเคลือบทองกันเลยทีเดียว
มันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ หนึ่งที่เธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกล เชื่อเถอะว่าฉันพร้อมให้ว่า Give me reasons we should be complete.
การควบคุมของน้องหูฟังตัวนี้จะเป็นแบบระบบสัมผัส เราสามารถแตะที่ตัวหูฟังเพื่อหยุดเพลงหรือเล่นเพลงแบบนี้ได้เลย หูฟังตัวนี้ยังสามารถป้องกันละอองน้ำหรือฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ พร้อมการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ ห้าจุดสาม ที่เรียกได้ว่าโคตรเสถียร สามารถเชื่อมต่อได้เลยทั้ง iOS และ Android แถมการเชื่อมต่อก็ง่ายมากด้วยมึง ถ้าเกิดเราเคยเชื่อมต่อน้องไว้แล้ว แค่เราเปิดเคสขึ้นมาแบบเนี้ยน้องก็สามารถเชื่อมต่อได้แบบอัตโนมัติเลยเว้ย แล้วถ้าเกิดมีใครกำลังสนใจน้องหูฟัง HUAWEI FreeBuds SE สอง ที่ให้เสียงมาแบบโคตรคุณภาพกับแบตที่อึดโคตรๆในราคาสบายกระเป๋าเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และพิเศษสุดๆมึง ถ้าเกิดซื้อในช่วงเวลาที่เขากำหนดได้ราคาพิเศษไปเลยเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า พร้อมรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม คุ้มจัด และถ้าเกิดใครกำลังสนใจน้องหูฟังตัวเนี้ยก็สามารถดูได้ตามช่องทางของแบรนด์หัวเว่ยได้เลยนะ หรือจะดูที่ช่องทางธรรมชาติที่กูหามาให้ก็ได้นะ เออแค่นี้แหละ กูไปแล้ว เจอกัน